สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับ เช้าวันเลขออกนะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ มื้อนี้ครับจะโทรหาพี่ต่ายอลับแลครับผมเนาะเลขม้าเร็ว เลขม้าวิ่งนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับ เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้น เย็นนี้ครับผม รับทรัพย์เม็ดเดียวห้าเจ็ดนะครับฮ่าฮ่าฮ่าโทรหาพี่ต่ายครับผม โทรหาพี่ต่ายดีกว่า มักกะตามครับผมเนาะบ่มักกะพันใดทุกอย่างเป็นแค่แนวทางครับผม ผมชอบห้าเจ็ดนะครับ จะรับสายไหม จะรับสายบอครับผมเนาะหมู่บ้านนี้ครับผมเนาะลงคลิปกับพี่ต่ายไปครับผมพหัสพูดกลางดีแล้ว อย่าพูดอีสานพี่ฟังไม่รู้เรื่องครับผมพยายามเว้าไทยแน่ครับผมเนาะอีสานแน่ครับผม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะน้องบาส
สวัสดีครับพี่ต่ายครับ
<laughs> จะพูดภาษาอีสานอีกแล้ว
พูดไทยดีกว่าพี่ต่ายเพราะว่าคนฟังคนดูหลายภาคครับผมบางครั้งเขาไม่เข้าใจนะครับ
พูดเล่น <laughs> อยากหัดพูดอยากหัดพูด
<laughs> งั้นพี่ต่ายต้องหาแฟนอีสานนะพูดอีสานเก่งนะ
โอ้ <laughs> หาแฟนอีสานติ
ใช่ครับเพราะว่าเมื่อวานลงคลิปไป เอฟ ซี ทางช่องคอมเมนต์เยอะมากเลยให้พี่ให้พี่ต่ายหาแฟนอีสานไงแต่พูดอีสานเป็นครับผม
ว่า โอ้มันจะมีคนโสดไหมเนี่ย คนอีสานเนี่ย
โอ้เยอะแยะเยอะแยะ
โอ้น้องประหัดเดี๋ยวนี้ผู้ชายหายากนะเพราะอะไรป่ะเป็นกระเทยกันหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวนี้ผู้หญิงแย่งผู้ชายกันเพราะอะไรผู้ชายไปเป็นกระเทยกันหมดแล้ว
ใช่พี่ต่ายเพราะว่าผมสังเกตดูนะอ่าประเทศไทยเรานะผมว่าผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายนะพี่ต่ายนะผมว่าเนาะใช่ไหม
ใช่ผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายแล้วเพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายหันไปเป็นกระทงกระเทยอะไรกันหมดแล้วไง
มันก็เป็นบางคนครับพี่ต่าย
อืม ฮะ
<laughs> ไม่ไม่ใช่ทุกคนครับผม
<laughs> ผู้หญิงยังแย่งกันเลยเดี๋ยวนี้ผู้ชายหายากเพราะว่าผู้ชายเป็นกระเทยกันหมด <laughs> บางคนหน้าตาหล่อหล่อที่ไหนได้อ้าวเป็นกระเทยเป็นเกย์ไปซะงั้นอ่ะ
ครับผม อืมครับ
อืมโอเคโอเคเข้าเรื่องหวยเนาะ
ครับผม
วันนี้เลขม้าวิ่งกับม้าเร็วนะคะ
เลขม้าวิ่งกลับมาเร็วครับพี่ต่ายพี่ต่ายเมื่อวานเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เห็นของแม่รถเจ๊แดงลงเมฆม้าเร็วไปเมื่อวานเนี่ย
ถูกต้องแมนแมนแมน อ๋อเหรอของแกลงเลขอะไรอ่ะ
ให้หกแล้วก็หกหกตัวเดียวพี่ต่าย แล้วก็
อืมอ๋ออันนั้นอันนั้นอันนั้นอันอีกชุดหนึ่งอันนั้นไม่ใช่ของพี่ต่ายหรอกอันนั้นพี่ต่ายก็เห็นในห้องหวยทั่วไปอยู่จ้ะ
แล้วก็อีกชุดสามตัวอะไรนะให้ห้าหกเจ็ดนี่แหละห้าหกเจ็ด
ใช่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 นั่นแหละพี่ต่ายก็เจอละแต่นั้นไม่ใช่ของพี่ต่าย แต่ว่า
อืม
ก็เป็นอีก อีกชุดหนึ่งเนาะแต่ของพี่ต่ายอันนี้พี่ต่ายซื้อมาเลยแหละพี่ต่ายซื้อกับเจ้าของเลขเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
โอเค เอฟ ซี เตรียมกระดาษปากกาจดหรือยังคะทำการบ้านกันได้แล้วค่ะ
ครับผมพี่ต่ายเพราะว่า
วันวันนี้จะฮะ
เพราะว่า ทำการบ้านมาตั้งแต่วันที่หลังเลขออกกันนะวันนี้วันสอบวันนี้นะวันสอบจะจะได้สอบได้หรือเปล่า
วันนี้วันสอบ วันนี้วันสอบแล้วนะจ้ะ
ใช่ครับ วันนี้วันสอบแล้วเย็นนี้จะรู้ว่าสอบได้หรือเปล่าเย็นนี้นะ
ใครจะใครจะสอบผ่าน
<laughs>
เช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นเย็นรับทรัพย์น้องมหัสน้องพี่ต่ายส่งมาให้น้องมหัสแล้วเนี่ยเห็นปะ
ครับผม เดี๋ยวจะดูก่อนผมยังไม่ดูเลย
จ้ะอันนี้ของแท้พี่ต่ายซื้อจากนี่เลยค่ะ
ดูดู ดูก่อน โอโอเคครับเห็นแล้วครับพี่ต่ายเห็นแล้ว
โอเคจ้ะมา เอาม้าอะไรก่อนดีคะม้าวิ่งหรือม้าเร็ว
แล้วแต่พี่ต่ายเลยครับผม
เอาม้าวิ่งก่อนแล้วกันเนาะ
ครับผม
ม้าวิ่งนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเลขม้าวิ่งนะคะ
ครับผม
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างฟันเก้าค่ะ
เลขม้าวิ่งฟันที่เก้าครับพี่ต่ายครับฟันที่เก้าเม็ดเดียวครับ
โอ้โหเลขตรงใจพี่ต่ายเลยพี่ต่ายก็ชอบเก้าบนงวดเนี้ย
ครับ
สามตัวเม็ดเดียวนะคะ
ครับผม
เก้าแปดหนึ่งค่ะ
เก้าแปดหนึ่งเม็ดเดียวครับผม
แมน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 ตัดเล่นด้วยนะ
ครับผม
เก้าแปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเนาะ
ครับผม
จ้ะ อ่า ต่อไปเป็นม้าเร็วนะคะม้าเร็วม้าเร็วรอเรือพูดไม่ชัด
<laughs>
ฟันเม็ดเดียวเสียวบนเสียวล่างเหมือนกันนะคะฟันเก้าค่ะ
ฟันเก้าครับพี่ต่ายครับ
แมน ม้าเร็วแม้พูดอีสานเป็นก็มีคำว่าแมนแซ่บอีหลี
<laughs> ครับผม
ป้าดอะไรเงี้ยก็พูดอย่างเงี้ยอ่าชนกันเลยนะคะม้าเร็วกับม้าวิ่ง
ครับผม
จ้ะแต่ม้าเร็วนะคะเก้าสี่ค่ะ
ม้าเร็วเก้าสี่ครับผมเห็นแล้วครับเก้าสี่ตัวเดียว
ค่ะ อย่าลืมนะงวดนั้นให้อะไรนะสองเก้าออกออกหกสองเนาะ
ใช่ครับให้สองเก้าออกหกสองพี่ต่าย
งวดนี้ก็เก้าสี่ก็กลับซะหน่อยนะคะกลับหัวซะหน่อยนะคะ เอฟ ซี
เป็นหก
เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกหกสี่แล้วกันกลับหัว
<laughs> ไม่ต้องกลับเลยตรงๆเลยพี่ต่าย
แล้วแต่ จ้ะแล้วแต่ เอฟ ซี เนาะแล้วแต่ดวง
ครับผม
จ้ะก็ตามนี้แหละค่ะน้องมหัดม้าเร็วกับม้าวิ่ง
มาเร็วกลับมาวิ่งได้ครับได้
ต้องค่ะแต่ส่วนเลขเลขวิ่งเงินล้านน้องมหัดจะเอาไหม
เลขวิ่งเงินล้านส่งมาให้ผมดีกว่าส่งมาเลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมลงคลิปอีกคลิปหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวพี่ต่ายส่งไปให้แล้วน้องพหัสลงให้พี่ต่ายนะ
เลขอะไรนะครับพี่ต่ายเลขอะไรนะ
เลขวิ่งเงินล้านล่างล่าง
อ๋อวิ่งล่างเงินล้านเดี๋ยวผมลงคลิปอีกทีหนึ่งดีกว่า
ล่าง จ้ะ
ครับผม
แล้วก็พี่พี่ต่ายอยากอันนี้คือพี่ต่ายลงให้ในกลุ่มไงอืมไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวมันจะเยอะไปเดี๋ยวจะหาว่าโหลงหลายชุด
อืม ครับผมใช่ครับ
แต่ถามว่าชุดที่พี่ต่ายเป็นเป็นเป็นสมาชิกที่ซื้อเลขมาอยู่เนี่ยก็คือเขาส่งให้พี่ต่ายเป็นปีอย่างเงี้ยก็คือบางทีมันเคยเข้าไงพี่ต่ายถึงไปเป็นสมาชิก อย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากแบ่งปันแต่ก็วางให้ในกลุ่มหมดแล้วจ้ะอืม
อ๋อ ครับผม ครับผมพี่ต่ายครับได้ครับ
ถ้าใครสนใจจะเข้ากลุ่มพี่ต่ายสาวลับแลนะคะก็ add ไลน์มาที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ค่ะ
ศูนย์เก้าสี่สองสามหกหนึ่งสี่หกสี่ครับ
ค่ะเอาเบอร์เดียวพอละเบอร์อื่นเบอร์
พี่ต่ายมีคนคอมเมนต์มาว่าทำไมทักไลน์ไปหาแล้วทำไมไม่ตอบเขาเลยเขาบอกเงี้ย
ฮะ เอาเหรอ
ใช่ใช่ครับ
มันเยอะตั้งสามเครื่องเลยบางทีก็ไม่รู้จะตอบเครื่องไหนก่อนตอบไม่ทันเลยนะว่าเยอะมาก
อืมครับผม
ใจเย็นๆใจเย็นๆแต่ว่าหลังสี่ทุ่มเนี่ยก็จะไปไล่นั่งตอบ เอฟ ซี อยู่จ้ะ
ครับผม
ต้องขออภัยอย่างสูงนะคะเพราะว่าตอบไม่ทันจริงๆสวัสดีตอนเช้าอีกมาเพียบเลยหน้าจอ
ใช่ใช่ใช่
ก็ต้องขอโทษด้วยว่าบางทีพี่ต่ายอาจจะอ่านอย่างเดียวแต่ก็ขอบคุณในใจนะคะกับ เอฟ ซี ทุกคนที่ส่งดอกไม้มาสวัสดีตอนเช้าอะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าพี่ต่ายตอบไม่ทันจริงๆแล้วไหนจะธุรกิจส่วนตัวงานส่วนตัวเยอะแยะมากมาย ไหนจะดูแลน้องกับแม่อีกน้องก็ดื้อดื้อนะขนาดพิการทางสมองยังดื้อเลยค่ะเนี่ย
อืมครับผมครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตีนะเห่าหมาอีกแล้วนะเห่าหมา
<laughs>
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอให้
โอเคครับผม
เอฟ ซี ที่ติดตามน้องมหัดกับพี่ต่ายนะคะโชคดีแตกสามตัวสองตัวล่างนะคะ
ครับพี่ต่ายขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กันนี่ครับผมเนาะหลังจากที่ผมคุยกับพี่ต่ายแหละครับผมเนาะ เลขม้าวิ่งนะครับเลขม้าวิ่งแล้วก็เลขม้าเร็วนะครับ เลขม้าวิ่งของพี่ต่ายอลับแลดูกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะครับเลขม้าวิ่งครับผมให้เก้าเม็ดเดียวครับเก้าเม็ดเดียวนะครับเก้าแปดหนึ่งตัวเดียวนะครับเก้าแปดหนึ่งตัวเดียวนะครับ ส่วนเลขม้าเร็วนะครับเลขม้าเร็วของพี่ต่ายนะครับ ให้เก้าเหมือนกันนะครับให้เก้าเหมือนกันครับผมเก้าสี่เม็ดเดียวครับผมเนาะเก้าสี่เม็ดเดียวครับ ส่วนใครรอ <coughs> ส่วนใครรอ เลขวิ่งล่างเงินล้านนะครับของพี่ต่ายนะครับเดี๋ยวผมลงคลิป อีกช่องหนึ่งให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะลงคลิปทางช่องพหัสคนเดิมนะครับเพราะว่าผมมีสองช่องครับผมเนาะช่องหลักครับพหัส Channel ครับผมเนาะช่องสำรองครับพหัสคนเดิมนะครับ ก็ตามนี้ครับผม แล้วขึ้นหน้าจอให้ครับผม ส่วน เลขม้าเร็วของแม่ครับผมเนาะเมื่อเช้านี้ผมไปทายแม่ เลขม้าเร็วของแม่นะครับ ให้หก หก หก เม็ดเดียวครับ ชุดสองตัวนะครับ ชุดสามตัว ให้ ห้า หก เจ็ด เม็ดเดียวนะครับ เลขมาเร็วของเจ๊แดงนะครับผมเนาะแต่ว่าคลิปนี้เป็นเลขมาเร็วของพี่ต่ายอ๋อลับแลครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมลงคลิปอ่าเลขวิ่งเงินล้านของพี่ต่ายอลับแลให้นะครับ แล้วก็มีครับผมเนาะเลขลับจากสงขลาเพิ่นฟันธงโค้งสุดท้ายครับผมเนาะมาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องพร้อมครับผมกับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมเนาะถ้าชอบครับผมฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะถ้าไม่ชอบนะครับผ่านได้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ